นัดสองเข้ากลางนัดสองนัดสามเข้าข้างหลังไม่เข้าสักนัด ครับ
ออกแต่ไม่เข้า
ออกแต่ไม่เข้าครับ
แล้วช่วงช่วงที่มาหาหลวงพ่อที่วัดตอนหลวงพ่อมาอยู่วัดยางใหม่ๆมีประสบการณ์อะไรเกี่ยวกับ ที่ว่าหลวงพ่อมีปาฏิหาริย์อะไรหรือเราเราเห็นโดยบังเอิญอะไรเงี้ยเราเคยเจออะไรไหม
หลวงพ่อปฏิหาริย์นี่ตอนผมมานอนรอหลวงพ่อบิณฑบาต แล้วก็จะมีเป็นโบสถ์เก่าจะเริ่มสร้างโบสถ์ใหม่ แล้วจะมีคนนุ่งโจงกระเบน
อืม
ครับนุ่งโจงกระเบนแล้วก็ถือ
นักรบไหม
เหมือนนักรบครับร่างสูงใหญ่ครับ
เหมือนนักรบสมัย
แล้วก็มาถามผมว่าไปไหนกันผมบอกว่ามาหาหลวงพ่อเขาบอกว่าหลวงพ่อเดินบิณฑบาตไปนู่นแล้ว ตื่นตื่นเขาเรียกผมก็ลุกตื่นกันขึ้นมาเขาบอกเดี๋ยวพาไปพาไปพอเดินรับโบสถ์หน่อยเขาก็หายเลยมาทางรูปปั้นเนี่ยรูปปั้นตรงในจันหมดนะตรงในจันหมดเทียบก็หายไปตรงนู้น
รูปปั้นวีรชน อืม
นั่นแหละ
เดินทันหลวงพ่อไหม เห็นหลวงพ่อเดินไปไหม
เห็นหลวงพ่อจะเดินไม่ทัน เดินไม่ทันหลวงพ่อครับแล้วผมก็ไม่ไปแล้วก็รอรับ
เห็นไวๆหายไปเลย แล้วแล้วแล้วหลวงพ่อตอนที่ไปเนี่ยหลวงพ่อเดินออกประมาณกี่โมงกี่ทุ่ม ตี
มาประมาณหกโมง
หกโมงเช้าเหรอ
ครับแต่ว่าเขามาเรียกผมอะประมาณสักตีห้า ประมาณนั้น
โดนกี่เที่ยวเนี่ย
ผม
หลังจากนั้นมาโดนอีกไหม
โดนอีกสองเที่ยวครับ ครับก็ไม่เป็นไร
ประสบการณ์ล้วนๆ
ล้วนๆครับกระตุกโทนหลวงพ่อวันครับวัดยาง
กระตุกโทนดอกเดียวล้วนๆ
ดอกครับวัดยางครับ
ปัจจุบันอยู่ที่ไหน
อยู่ปัจจุบันนี้อยู่สระบุรีอำเภอแก่งคอย
อยู่สระบุรีอำเภอแก่งคอย
ครับครับ
ทำงาน
ก็ทำงานตอนนี้เมื่อก่อนรับราชการก็หลังมาก็เกษียณก็ไม่ได้ทำแล้วก็มาทำธุรกิจของตัวเองครับ
ทำธุรกิจส่วนตัว
ครับธุรกิจส่วนตัว
ก็ยังศรัทธาหลวงพ่อเหมือนเดิม
ก็ศรัทธาหลวงพ่อเหมือนเดิมเชื่อมั่นครับ
เชื่อมั่น
เมื่อ วันที่สิบสองเมษาก็ไปโดนมาอีกครั้งหนึ่ง ครับ
สิบสองเมษาปีไหน
เป็นเล็บ ปีนี้ครับ ไม่เข้า
<laughs> เร็วๆเนี่ยนะ
ครับไม่เข้าเหมือนกัน ก็จะมีกระตุดหลวงพ่อวันกับหลวงพ่อวัดสันติหลวงพ่อวิชัยคล้องอยู่ในคอสองดอกอย่างละดอก
แต่เที่ยวก่อนๆนั้น
หลวงพ่ออย่างเดียว
องค์เดียว
ของพ่ออย่างเดียวคือครับ <laughs>